สำหรับคนนะครับที่อยากได้น้ำมันเครื่องดีๆเนี่ยผมขอแนะนำเลย Eneos เขาบอกว่าเป็นน้ำมันเครื่องที่ขายดีที่สุดในญี่ปุ่นเลยนะ ไม่ธรรมดา ซึ่งเขามีผลิตภัณฑ์มากมายหลายอย่างเดี๋ยวเราไปดูกันว่าในงาน Motor Expo ปีนี้เนี่ย 2023 เนี่ยเขามีโปรโมชั่นอะไรบ้างนะครับ นี่เลยนี่คือผลิตภัณฑ์ของน้ำมันนะ ก็จะมีให้ฝั่งข้างบนก็จะเป็นน้ำมันเครื่องนะ ดูเกรดดี0 W20 เนี่ย เกรดสังเคราะห์แท้ 100%เลยนะครับ ข้างบนก็ส่วนใหญ่จะเป็นเบนซิน ตรงนี้นี่นำเข้าจากญี่ปุ่นแท้ๆนะนี่เป็นน้ำมันเกียร์นะ4 ลิตร ดูกระป๋องเนี่ยเป็นกระป๋องแบบเหล็กอะเป็นสังกะสีแบบนี้ โหดูมาตรฐานมากนะครับ เนี่ยดูกระป๋องเขาสวยงามมากอะดูดิ อันนี้เป็นน้ำมันเกียร์อัตโนมัตินะ CVT ใช้แบบนี้นะครับ แล้วก็ข้างล่างเป็นเอาใจพวก คนขับรถดีเซลนะ นี่เป็นน้ำมันดีเซลแถมเสื้อด้วยนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นมอเตอร์ไซค์เราไปดูโปรโมชั่นกันว่ามันมีอะไรบ้างครับ โปรโมชั่นปีนี้นะครับเขาบอกว่านี่เลยครับ ถ้าซื้อน้ำมันเครื่องเนี่ยของรถยนต์นะครบ 1,000 เอาไปเลยหมวกครับ Eneos สวยงามมาก ถ้าซื้อ 2,500 เอากระติกน้ำไปเลยโอ้สวยไหมสีดำดูดีเชียว แล้วก็ถ้าซื้อครบ 3,500 นะครับ นี่กระเป๋าเดินทางแบบ carry on ได้ แบบตา Eneos แบบนี้ สวยงามนะครับ เอาล่ะสำหรับคนที่ใช้มอเตอร์ไซค์ล่ะ มีของแถมเขาหรือเปล่า เราไปดูกันครับ ของแถมมอเตอร์ไซค์อยู่ฝั่งนู้นนะครับ มอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาก็จะมีผลิตภัณฑ์ที่ดีๆเลยนะ หลายแบบมีทั้งสังเคราะห์แท้ 100% แล้วก็เป็นแบบเขาเรียกว่ากึ่งสังเคราะห์เนาะก็จะมีให้เลือกว่าอยากจะใช้แบบไหน น้ำมันเกียร์มี น้ำมันเกียร์ออโต้มี นี่ อันนี้คือน้ำมันเครื่องของเขานะ นี่ก็จะเป็นน้ำมัน เครื่องเกรดแบบ 5W40 เลยนะ สังเคราะห์แท้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่แบบว่าเฮ้ย เราแบบว่าอยากเปลี่ยนบ่อยๆกึ่งสังเคราะห์ก็พอ นี่เป็น น้ำมันเกียร์อัตโนมัตินะ แล้วก็นี่ครับเขาแถมน้ำมันเฟืองท้ายด้วยนะ ราคา 150 บาทดูสิ โคตรถูกเลยอะแล้วก็ถ้าสมมุติว่าซื้อของมอเตอร์ไซค์เสร็จแล้ว นี่มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะครับ ถ้าครบ 300 เอาเสื้อไป เอาเสื้อไป ถ้าครบ 500 นี่ครับลำโพงบลูทูธดูดีเชียว แต่ว่าผมซื้อเหมาเลยนะครับ นี่เกิน 1,300 เอาไปเลยครับ กระเป๋ากันน้ำอย่างดีของ Eneos สวยงามนะครับ ถ้าใครอยากได้ก็มาที่บูธ Eneos ได้เลยนะครับ อยู่โซน Challenger 3 นะ เข้าประตูมาปุ๊บเจอเลยนะครับ Eneos ครับ